มนจะพามาชมบรรยากาศการเก็บมะขามเทศค่ะม่วนหลาย เก็บมะขามเทศค่ะ พี่น้องในอุ่มหนึ่งแล้ว อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงนี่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 เยอะเลยพ่อใหญ่เข้ามาข้างในนี่นี่ดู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 จะเก็บให้ดู <laughs> ดูนั่นข้างในน่ะอยู่ในลำต้นเพื่อนนะเออ โคดเข้ามาโคดเข้ามา นี่ เก็บพอถึงโดดเอา <laughs> วันนี้ก็เยอะเลยค่ะ พี่น้องโอ้มาเบิงบ่บ่เห็นยายมนเก็บบักขามเทศมีแตะเว้าบ่นี่ไง เก็บให้ดู นี่เอาบ่นี่พ่อใหญ่เอาเอาเออได้หมดขนาดนี้ค่อยเพิ่นอ้าค่ะ
ได้หมดได้หมด อืม
อ้าก็เก็บได้
อ่ะ
นี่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 ด้วยดูบางทีละเพิ่นเป็นหน่วยจังสิล่ะ
อืม
อย่างนี้ก็เก็บได้เลย
อืม
ขายอืม ตึบนี่
บนอีก
อืม
อืม
<laughs>
นู่นอีกเต็มเลยน่ะ
อ่าไหนอีกไหนอีกอุ้ยเต็มเลย พี่น้องมาเก็บซอยเด้ออีมาเก็บซอยเด้อนี่นี่มีแต่รวยใหญ่ๆไผมาเก็บซอยได้กินฟรีค่ะ <laughs> หอบเอาบานนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกนี่อืมเอาจุ๊บบ่ได้บ่ได้บ่ได้หนึ่งสอง
อืม อืมอ่ะแค่นี้เนาะ
เอาสั้นให้หน่อยโอ้จูดินอยู่กับมีพี่น้องโอ้ยมื้อนี้มันสุกหลายค่ะ พี่น้องบ่ได้เก็บมื้อหนึ่งเนาะก็เลยจ้างเพิ่นมาซอย มาซอยเก็บสองคนค่ะ นี่ แป๊บเดียวก็ได้ถังหนึ่งติล่ะเพราะว่ามันสุกหลายง่อมก็มี <laughs> อืมเป็นแดงแดงอยู่ข้างบนน่ะล่ะยายมนก็เก็บตามๆนี่แหละไอ้พวกเพิ่นเป็นคนซอย เพิ่นอันถนัดแหมไอ้นี้เราก็เก็บออกไปหลายรอบแล้วเนาะค่ะ มันก็เลยเหมือนไม่ดก จริงๆแล้วเพิ่นดกค่ะ พี่น้องยายมนเก็บหลายรอบแล้วอ่าที่ผ่านมาตั้งแต่เพิ่นสุกเนาะก็เก็บทุกวันนะคะนั่นเห็นบ่แป๊บเดียวเต็มถังเต็มถังอืมเต็มถังละบ่ได้หาบดอกยายมนมีผู้ซอยค่ะ <laughs> มื้อนี้ยายมนเลยบ่หาบ <laughs> ให้เพิ่นเอามาเทอยู่ศาลาหน่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาขัดกัน เบิ่งติละเทิงหัวเพิ่นน่ะมันวายค่ะ พี่น้องแตกบานออก มันเก็บบ่ทันน่ะนะค่ะ เนี่ย ส่วนหนึ่งก็นกค่ะนกกินมันก็เลยเสียหายไปเฮาเก็บออกไปหลายแล้วเนาะก็เลยดูเหมือนเพิ่นบ่ดกอะนะตามจริงแล้วเพิ่นดกค่ะอ่าทยอยทยอยเก็บซุมื้อเนาะแต่ว่ายายมนบ่ได้ถ่ายคลิปซื่อๆเพราะบ้านเพิ่นเก็บไปยายมนก็มีงานก็เลยบ่ได้อ่าประจวบเหมาะกันน่ะนะ เป็นที่นาที่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ระหว่างการทำนากับการทำสวนควบคู่กันไปค่ะ <laughs> ตลกดีแม่นบ่ <laughs> เห็นหลายๆนี่ อืม หมดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งยายมนไปตลาดพิบูลค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ